ลูกแก้วคำทำนายโชคลาภความมั่งคั่งและความมั่งมีของผู้ที่เกิดวันพฤหัส ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเป็นคนที่มีพลังแห่งสติปัญญาความเฉลียวฉลาดและบารมีส่วนตัวสูงส่งมาแต่กำเนิดคุณเป็นคนมีเมตตารู้จักให้และมีหัวใจนักปราชญ์พลังบุญกุศลที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตช่วยส่งเสริมให้คุณมักได้รับความช่วยเหลือเมื่อถึงเวลาคับขันไม่ว่าจะเรื่องเงินทองหรือโอกาสทางชีวิตมักจะมีช่องทางให้คุณรอดและเติบโตได้เสมอ ดาวส่องประกายเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปลดล็อกโชคลาภ ช่วงเวลานี้ดาวการเงินโคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ดีได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีประจำตัวทำให้เรื่องทรัพย์สินผลกำไรและโชคลาภจากความเสี่ยงมีเกณฑ์เติบโตอย่างต่อเนื่องคุณที่เกิดวันพฤหัส จะมีโอกาสพบเรื่องเซอร์ไพรส์ทางการเงินทั้งรายได้พิเศษเงินก้อนที่รอคอยหรือข่าวดีเกี่ยวกับธุรกิจและการลงทุน ถ้าคุณกำลังวางแผนเกี่ยวกับ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่การขยายกิจการ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่การลงทุนใหม่ๆเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ซื้อสินทรัพย์เพื่ออนาคต เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เริ่มต้นโปรเจกต์ที่ต้องใช้เงินหมุน บอกเลยว่าเหมาะสุดๆโอกาสสำเร็จมีสูงขอเพียงกล้าคิดกล้าทำและเชื่อมั่นในแผนของตัวเอง ถุงเงินเรื่องเงินทองไหลเวียนอย่างคล่องตัว คุณมีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนผู้ใหญ่ลูกค้าหรือแม้กระทั่งคนที่เคยหายไปแล้วกลับมาแนะนำโอกาสดีๆให้ รายได้ของคุณจะมาจากหลายช่องทางไม่ใช่เพียงงานประจำงานเดียวใครกำลังคิดหารายได้เสริมถือว่าเป็นจังหวะดีมาก ในการเริ่มต้นเพราะมีสิ่งที่คุณถนัดและสามารถต่อยอดให้เป็นเงินได้อย่างลื่นไหล ไฟสัญญาณของรถตำรวจแนะนำอย่างหนึ่งคือ อย่าประมาทการใช้จ่ายแม้เงินจะเข้ามาเยอะแต่ถ้าขาดการวางแผนอาจไหลออกเร็วเช่นกัน ตั้งงบประมาณไว้ชัดเจนแล้วผลกำไรจะทวีคูณมากกว่าเดิม ถ้วยรางวัลโชคลาภจากโชคเสี่ยงและการตัดสินใจเฉียบขาด ดาวแห่งโชคลาภกำลังเด่นมากคุณอาจได้รับโชคแบบฟลุกๆจาก ใบไม้สีแฉกของรางวัล ใบไม้สีแฉกสุ่มเสี่ยงดวง ใบไม้สีแฉกตัวเลขเสี่ยงทาย ใบไม้สีแฉกการเจรจาที่พลิกเกม ความสำเร็จในช่วงนี้มาจากการตัดสินใจที่เด็ดขาดและรวดเร็วอย่าลังเลเกินไปเพราะบางโอกาสเข้ามาเร็วและหายเร็วเช่นกันวิสัยทัศน์ที่เฉียบคมคืออาวุธลับของคุณ เวลาที่ดีในการเสริมโชคช่วงเช้า 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 39 นาที ทิศมงคลทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สีมงคลสีม่วงสีทองสีขาวเงิน พลังบุญหนุนนำเสริมดวงให้มั่งมีไม่สิ้นสุด ด้วยพื้นดวงที่มีบุญเก่าเกื้อหนุนอยู่แล้ว หากคุณทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจผลกลับคืนจะทวีคูณโดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับ การศึกษา การสร้างวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ การบริจาคแสงสว่างเช่นหลอดไฟเทียน สนับสนุนคนที่ขาดโอกาส สิ่งเหล่านี้ช่วยเปิดเส้นทางทรัพย์ก้อนใหญ่ให้เข้ามาไม่หยุดยั้ง ปลดล็อกอุปสรรคปัดเป่าพลังลบ มีเกณฑ์ว่าคุณอาจพบเจอคนขี้อิจฉาหรือมีคู่แข่งที่พยายามกีดกันโดยเฉพาะในเรื่องงานและเงินแนะนำให้คุณรักษาระยะห่างจากคนเจ้าเล่ห์หรือคนที่ชอบยืมเงินแล้วไม่คืนอย่าไว้ใจใครง่ายเกินไป กระเป๋าเอกสารโอกาสใหม่กำลังเรียกหา มีสัญญาณของ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ตำแหน่งระดับสูงขึ้น เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ข้อตกลงและสัญญาผลตอบแทนดี หากช่วงที่ผ่านมาเหนื่อย และรู้สึกว่าความพยายามยังไม่เห็นผลเดือนนี้คือช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยว สิ่งที่คุณทำนำพาความร่ำรวยมาแน่นอน ส่องแสงแวววาวสมบัติจากน้ำพักน้ำแรง ต่อให้โชคดีแค่ไหนคุณก็ยังเป็นคนที่ทำงานขยันหนักแน่น และมีความรับผิดชอบสูง ซึ่งเป็นเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้คุณมั่งคั่งในระยะ